สมมุติว่าเราเป็นคนหนึ่งที่โดนภัยพิบัติบางอย่างทำร้าย มีขโมยเข้ามา เขาขโมยของก็จริง แต่ต้องถามว่าสิ่งที่เขาขโมยอะ เขาขโมยความของ เฉพาะทรัพย์สินของเราไป หรือเขาขโมยความสุขของเราไปด้วย
อ่าฮะ
อา
โอ้แต่มันก็ยากเนาะพอขโมยทรัพย์สินปุ๊บความสุขเราก็ไปด้วยแหละระยะหนึ่งเพราะเรามีความรู้สึก
ใช่
ผูกมัดกับทรัพย์สินเราอ่ะ
ครับ แต่ว่ามันขนาดไหนไง ถ้าสิ่งนั้นเป็นของที่มีค่ามาก
อืม
อะ เสียใจ เสียดายอะ อุตส่าห์ซื้อมาแพง อะ สาม วัน ห้า วัน อะ เจ็ด วัน อะ โอเค หรือตลอดชีวิตอะ หรือกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืม
หรือป่วยเลย อันนี้มันขึ้นอยู่กับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ถ้าเบากว่านั้นหน่อย ถ้าไม่ใช่เรื่องทรัพย์สินสมบัติ หรืออะไรก็ไม่รู้อะ แต่สมมุติคนคนหนึ่งมีการพูดจาไม่ดีใส่เรา ด่าเรา พูดแบบอะไรไม่รู้อะ นินทาเรา คอมเมนต์ อยู่ดี ๆ ก็คอมเมนต์ด่าพี่ปอน อย่างเงี้ย แบบ โอ๊ย นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะ ถ้าเราโอเค เราเป็นสิ่งที่เราควรจะรับเข้ามา แล้วก็ อ๋อ ปรับปรุงในทางที่มันดีขึ้นก็โอเค แต่ถ้ามันไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่
อ่าฮะ
แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาด่าเรา แล้ว แล้วเราต้องรับความทุกข์มาใส่เรา แล้วเราก็ โอ้ ตายแล้วโลกนี้ระเบิดแล้ว ไม่มี ทุกคน ร้อย ร้อย คนที่มาดูฉันต้องรักฉันทุกคน อย่างเงี้ย